สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Ford Fiesta นะครับ ตัว สี่ ประตูมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งครับ คันนี้มือเดียวสวยๆนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ สองพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปี ห้า ปีก็น่าจะ สามพัน ต้นนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ใครที่ชอบ Ford Fiesta เข้าใจ Ford Fiesta นะครับ มือเดียวปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ใครเข้าใจสนใจมาขับกลับได้เลยครับ เอกสารครบถูกต้อง ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้ด้วยครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ Ford Fiesta เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ราคาสภาพนะครับ ถ้าใครเข้าใจ Ford Fiesta นะครับ ใช้ได้สบาย แล้วก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ กับราคาแสนต้นๆนะครับ ได้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ไมล์แท้ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถโดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยครับ การันตีเลยครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ครบสมบูรณ์กับราคาและสภาพสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจดูได้เลยครับ ชอบและถูกใจหรือไม่นะครับ ราคานี้โดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับ กับราคาปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเทียบกับค่ายใหญ่ๆ ปี สองพันสิบเอ็ด ไม่รู้อยู่นู่นนะครับ สองแสน ต้นๆนู่นเลยครับ ก็มาดูมาเช็คมาชมมาดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครไม่มั่นใจก็เข้าไปใน Ford Fiesta นะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับ คันนี้ดูแลดีประวัติศูนย์ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจถูกใจหารถราคาแสนต้นๆใช้งาน คันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ รถก็สวยครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ มาดูมาเช็คทดลองขับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในส่วนของการคัดรถนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ ลองชมและคำนวณดูได้นะครับ ราคาสภาพนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถมาลงทั้งวันนะครับ เรียกว่าทั้งวันก็ได้ แอดมินนี่ขยันจริงนะครับ เราคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ หลายท่านก็ลองดูผลงานในช่องได้นะครับ คันนี้จะส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่ง การันตีการรับรถนะครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์ เรียกว่าชิลๆผ่อนสบายๆ ไม่ถึง สามพัน ก็ได้ หรือจะ สามพัน ต้นก็ได้นะครับ ก็เลือกปีเอาตามความชอบความพร้อมที่สำคัญรถมือสอง ต้องใช้ความเข้าใจนะครับ ก็ลองดูคำนวณดูนะครับ สวยถูกใจใช่ก็มาชม ดีก็มาขับไปครับ เราคัดแล้วเช็คแล้ว นี่แหละครับ ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับช่องนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆมาลงทั้งวัน จัดให้กับสมาชิกที่ชอบและเข้าใจครับ